สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม Grim Soul Survival ครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะไปที่ภูเขาหินกันทุกคน เพราะว่าผมจะไปหาดีบุกนะครับ ทำไมผมถึงต้องหาใช่ไหม เพราะว่าผมจะเอาไอ้แร่ดีบุกนะครับ มาเผารวมกับแท่งทองแดงนะ มันจะได้แท่งอะไรสักอย่างเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้ <laughs> ก็ยังเล่นอยู่นะครับ ยังไม่ได้ไม่หายไปไหนหรอกนะ ถ้าตายก็แค่เริ่มใหม่ครับ เกมนี้กับการตายมันเป็นของคู่กันนะ หัวร้อนเราก็ไปเล่นเกมอื่นบ้างแค่นั้นเองนะครับ คือถ้าเลิกเล่นตอนนี้บอกเลยว่า มันไม่ได้อะไรอะ่ะ เพราะว่าเรายังเล่นไม่ถึงไหนเลยนะครับ เราก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเราไปได้ไกลมากกว่านี้เนี่ยมันจะประมาณไหนนะ ไม่แน่ใจว่าทั้งแมปเนี่ยเราสามารถไปได้หมดเลยไหมนะครับ ณ ตอนนี้นะ ใครที่เล่นไปไกลมากๆแล้ว หรือว่าเลเวลตันแล้วอยากถามเหมือนกันครับว่า อ่า ตอนเนี้ยเราสามารถไปได้ทั่วแมปเลยไหม หรือว่าไปได้แค่บางจุดเท่านั้นนะครับ คืออยากรู้ว่าจะเหมือนเกม Last Day on Earth ไหมที่บางแมปเนี่ยเขามันปรากฏบนแมปนะ แต่ว่าบางที่อ่ะมันปรากฏบนแมป แต่ว่าเราไม่สามารถไปจริงๆได้นะครับ ใครที่มีความรู้เกี่ยวกับด้านนี้ก็มาช่วยอธิบายกันหน่อยนะ แต่ตอนนี้ผมเริ่มรู้อะไรหลายๆอย่างแล้วแหละ เพียงแต่ว่าบางทีเราเล่นไปเล่นมาเอ้าเราลืมอ่ะ <laughs> นะ แล้วก็บางจุดเราลองไปมาแล้วนะครับ เช่นสองกะโหลกบ้างสามกะโหลกบ้างบอกเลยว่าไม่เคยรอดกลับมาเลยครับ <laughs> เล่นเพลินๆบางทีเจออีเวนต์แปลกๆนะ แต่ว่าเดี๋ยวพูดแล้วจะสปอยดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวรอดูคลิปละกันนะครับ กระเป๋าเหลือแค่นี้ อืม ดีนะ คือถ้ามาฟาร์มของตอนกลางคืนเนี่ย เราต้องระวังไอ้เจ้าวิญญาณอาฆาตหน่อย มันจะมากวนบ่อยมากเลย ดังนั้นเนี่ยเราต้องพกคบเพลิงไว้นะครับ ถ้าเราเห็นจุดดำๆในแมปอย่างเงี้ยนะ หรือเสียง เขาเรียกว่าเสียงอะไรนะ เสียงระฆังใช่ไหม อ่า เราก็เปิดไฟทิ้งไว้ก่อนแป๊บนึงนะครับ กันมันมากวนเราอะ แต่พอเรามีคบเพลิงแล้วเนี่ย บอกเลยว่าไม่ต้องไปกลัวมันแล้วครับ มันก็เหมือนแมลงวันตัวหนึ่งนั่นแหละนะ <laughs> แต่ถ้าเราไม่มีคบเพลิงนี่เลือดลดเยอะเหมือนกันนะครับ สิบกว่าเลยนะ เวลามันตี เดี๋ยวมาลุ้นกันดีกว่าว่า ผมอะมาตามหาดีบุก แล้วผมจะได้ดีบุกกลับบ้านหรือเปล่านะครับ คือมัน drop ยากนะ แล้วมัน drop แค่อันเดียวอะกว่าจะได้แต่ละชิ้นนะ ยากลำบากแสนเข็ญเหลือเกิน นี่มาอีกแล้ว เอ้ย เปิดไฟไม่ อื้อหือ คือผมผมว่าผมกดเร็วเลยนะ แต่คบเพลิงขึ้นช้า แต่บอกไว้เลยว่าเกมนี้มันต้องการให้เราตายครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนก็ตามนะ บางทีเรามีอาวุธดีๆก็ตามนะ มันก็จะส่งคนนะครับผู้รอดชีวิตแบบเนี้ย มา เขาเรียกว่าอะไรนะ มาจัดการเราบ่อยขึ้นนะครับ ผู้รอดชีวิตอะ เหมือนตอนที่ผมมีกระเป๋าสตีเหล็กอะ แล้วผมก็เสียมันไป แต่โอเคครับ เราเข้าใจได้ว่า ของทุกอย่างนะ มันไม่ได้อยู่กับเราตลอดไปอะ ดังนั้นเนี่ยก็ เมื่อเราเสียมันแล้วเราก็ต้องรีบทำใจแล้วก็เล่นกันต่อไปครับ สักวันเดี๋ยวมันต้องเป็นของเรานะ อะไรที่มันเป็นของเราเดี๋ยวมันก็มาเองนะครับ อ้าว อันนี้ไม่มีบัฟ จริง จริงๆมันไม่ใช่บัฟอะ แต่ว่ามันเป็นข้อความที่แบบเหมือนกล่าวถึงอะไรสักอย่างอะนะ เหมือนเป็นทริคของเกมอะครับ ถ้าจะเอาบัฟจริงๆต้องเป็นเขตอาคมสีส้มๆอะนะ มาอีกแล้ววิญญาณอาฆาต บอกแล้ว เฮ้ย ติดอะไรวะ ติดรากไม้ วิญญาณอาฆาตตอนนี้ก็เหมือนกับ อ่า แมวแมลงวันดีๆนี่เองนะ บางทีมันก็จะบินวนมาหาเราแต่พอเรายกมือขึ้นมาจะตบมันมันก็หนีเรานะครับ เออ เปรียบซะเป็นแมลงวันเลย แล้วมันก็ยังไม่ไม่รู้เหมือนกันว่ามีอาวุธไหนที่สามารถจัดการ อ่า เจ้าวิญญาณอาฆาตได้ไหมนะครับ เพราะว่าเห็นมันมีเกจเลือดไง แต่มันต้องมีอาวุธสักอย่างหนึ่งอะที่เหมาะกับการจัดการมันนะครับ ช่วงนี้ต้องรีบเคลียร์คลิปหน่อยครับ เพราะว่าเมมจะเต็ม <laughs> อ่ะ แต่ก็เดี๋ยวทยอยทำไปเรื่อยๆนะทุกคน เกมนั้นบ้างเกมนี้บ้างนะครับ ใครรอเกมไหนก็พิมพ์บอกกันไว้แล้วกันนะ ส่วนเกมใหม่ๆนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เล่นเพิ่มเลยนะ เห็นหลายคนบอกว่า Wasteland ไหมเคยเล่นแล้วครั้งหนึ่งนะครับ Wasteland นี่ก็คือเป็นเกม เอ๊ะ มันอ่าน Wasteland ปะ W E S T อ่า เกมคาวบอยนะครับ คล้ายๆกับเกม Last Day อะ การเล่นทุกอย่างเป็นเหมือนกันหมดนะครับ เดี๋ยวว่ากันอีกที ใช่ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันลักษณะการเล่นมันเหมือนกับเกม Last Day on Earth กับเกมนี้ไง ทุกคนไม่รู้สึกเบื่อมั้งเหรอ เล่นที่แบบระบบเหมือนกันนะ แต่เข้าใจได้นะว่าแบบเอออยากเห็นว่าผมจะเล่นไปถึงไหนใช่ไหมล่ะ ก็เดี๋ยวรับไว้ก่อนครับ แต่ว่ายังไม่ ยังไม่รู้ว่าจะเล่นตอนไหนนะ ตอนนี้กำลังหาเกมแบบ ใหม่ๆเหมือนกัน อาจจะเป็นเกมย้อนยุคก็ได้ เดี๋ยวกลับไปเล่นเรโทรเกมนะครับ จัดการได้แล้วนะ เห็นไหม พอเราจัดการไอ้ผู้รอดชีวิตเสร็จเนี่ย ไอ้วิญญาณอาฆาตมันก็จะมา เขาเรียกว่าอะไรอะ มา รอบกัดเราอะคือจะให้เราตายณตอนนั้นให้ได้เลยครับ เฮ้ย เอาผ้าเอาผ้า ผ้าพันแผลเราจะได้ไม่ต้องคราฟเองนะครับ เนี่ยแล้วของมันเต็มอะพอของมันเต็มเราก็รู้สึกว่าเราเก็บของไม่หนำใจอะทุกคน เฮ้ยดีบุกเอาก่อน เรา กดผิดอีกแล้วคือเราตั้งใจจะมาเอาดีบุกนะครับเพราะว่าดีบุกมันหายากมากๆเลยนะเห็นไหม แล้วมีแค่ก้อนเดียวด้วยนะใน map เนี่ย ผมว่าบางทีมันต้องมี map ไหนสัก map ที่ ให้เราสามารถทุบแร่ดีบุกได้ครับ เหมือนคล้ายๆของเกม Last Day on Earth ที่แบบว่าทุบหินเสร็จแล้วมันมีโอกาส drop แร่ดีบุกอะไรประมาณนี้นะ แต่ว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ผมคาดคิดไว้เฉยๆไง ใหม่ละวิญญาณอาฆาต ตอนนี้เลเวลยี่สิบเก้าแล้วทุกคนแหมเฮ้ มันตันที่เลเวลเท่าไหร่อ่ะ เออ อ่ะช่างมันครับตันที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่ตอนนี้เล่นก่อน นะครับ ได้ดีบุกอันเดียว แต่ก็ถือว่าวันนี้ประสบความสำเร็จในการเล่นนะทุกคน เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าผมมาตั้งใจจะมาหาแร่ดีบุกไง นะถึงแม้ว่าจะได้แค่อันเดียวแต่มันก็คือได้ไง ก็โอเคนะ ดีกว่ามาแล้วไม่ได้เลยนะครับดีกว่าเสียเที่ยว ตบมันเฮ้ยแต่ว่าเกมนี้ quest เยอะดีนะ แล้วตอนนี้ก็มีอีเวนต์นะทุกคนหมายถึงว่ามีเขาเรียกว่า season นะครับคล้ายๆกับแต้ม season นะครับเก็บสะสมของแล้วมันมีของแจกฟรี แต่ที่ผมเล่นอยู่นะตอนนี้คือมันเป็นคลิปเก่านะก็เลยอ่าไม่มี อีเวนต์นั้นเกิดขึ้นนะครับ อ่าแต่ถ้าใครเล่นตอนนี้อยู่ รีบไปเก็บแต้มกันนะทุกคนเพราะว่าของมันแจกเยอะดีอะ เดี๋ยวผมต้องกลับไปเช็คอีกรอบหนึ่งว่ามันมีแจกกระเป๋าไหมถ้าสมมติมีแจกกระเป๋าบอกเลยว่าเล่นเต็มที่ครับ เพื่อกระเป๋าเราต้องทำให้ได้ นะ น้องหมี เอ้าอาวุธพัง อุ้ยไม่อยากใช้คบเพลิงเลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าคบเพลิงมันพังง่ายนะครับ นอกจากเราจะใช้ทักษะอะไรนะคบเพลิงอะไรสักอย่างที่มันทำให้อายุมันยืนขึ้นนะ คือเราต้องศึกษาหลายอย่างเลยนะอย่างสมุดเวทอะไรพวกนี้ครับสมุดอ่าสมุดทักษะ พวกนี้เราสามารถเก็บได้ถึงเลเวลเท่าไหร่อะเลเวลสามป่ะ ใช่ไหมแล้วก็ถ้าสมมติเราจะถอดของออกเราต้องเก็บ gem สีม่วงนะครับ เพื่อแลกกับการเอาสมุดออกทักษะออกนะ แล้วก็เอาทักษะใหม่เข้ามาอะไรประมาณนั้นนะครับ ไม่เหมือนเกม Last Day นะที่แบบกดปุ๊บได้ปั๊บอะไรแบบนั้นนะ มาอีกแล้ววิญญาณอาฆาตมากี่รอบแล้วทุกคนนับได้ไหมจำได้ไหม มาบ่อยเหลือเกินนะเออ คิดอะไรกับเราหรือเปล่าเนี่ยมาหาบ่อยเหลือเกิน ก็เดี๋ยวจัดการเสร็จแล้วก็กลับบ้านนะครับคลิปนี้ไม่มีอะไรนะมาหาดีบุกครับ ได้เรียบร้อยแล้วก็ไม่มีอะไรทำแล้วนะก็ไปฟาร์มของกันต่อ นะครับ ส่วน map ที่เกิดใหม่บอกเลยว่าถึงแม้ว่าจะเป็น map เขาเรียกว่า map ชื่อเดียวกันนะ แต่พอไปนอกสถานที่หรือไปต่างสถานที่เนี่ย โอ้โห หรรษามากนะ ไม่ค่อยได้กลับบ้านเลยนะครับ เอ่อ ไม่ค่อยได้ของกลับบ้านเลย เพราะว่า warp กลับบ้านมาก่อน นะ ก็เป็นเกมที่ อืม เจอ map แปลกๆ แล้วรู้สึกว่า ลุ้นทุกทีว่าเราจะกลับบ้านแบบไหนนะ กลับบ้านแบบมีของกลับบ้านหรือกลับบ้านแบบ ตัวเปล่าๆเล่าเปลือยนะครับ โอเค ทุกคนคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันนะ แล้วเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้เรื่อยๆนะครับ นะ มีอะไรก็พิมพ์ที่ใต้ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย